สวัสดีค่ะ หมอเล็กนะคะ จากคลินิกเวทิดารักษาสัตว์ค่ะ วันนี้หมอจะพาทุกคนมาดู หก เหตุผลที่เจอบ่อยนะคะ ที่ทำให้ลูกแมวร้องเป็นอะไร มีวิธีการแก้หรือป้องกันยังไง วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Vet and Pet Story ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหมอมีคลิปดีๆ สาระใหม่ๆมาฝากทุกคนจะได้ไม่พลาดกันค่ะเหตุผลที่หนึ่งนะคะ คือน้องแมวเขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ลูกแมวเขาจะมี energy ค่อนข้างสูงนะ เขาจะรู้สึกตื่นตื่นตัวตลอด อยากจะเล่นนะคะ ถ้ามีเพื่อนเล่นได้จะดีมากค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาอยู่ตัวคนเดียวนะ เขาจะรู้สึกโดดเดี่ยว เขาก็จะร้องหาเพื่อน ร้องหาแม่นะคะ หรือถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีแม่ เขาก็จะร้องหาเจ้าของนะคะ อยากให้เจ้าของมาเล่นด้วยนะคะ หรือเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของนั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือถ้าเรารับน้องแมวมาเลี้ยงใหม่นะ เราก็ควรที่จะเอาเขามาเป็นคู่นะคะ เขาจะได้มีเพื่อนเล่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอามาแค่ตัวเดียว เราเองก็ต้องเป็นเพื่อนเล่นให้เขา โดยการจัดเวลานะคะ เพื่อเล่นกับเขา ก็จะทำให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนั่นเองนะ เหตุผลที่สองนะคะ ก็คือรู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกกังวลนั่นเองนะคะ บางคนเอาน้องแมวมาเลี้ยงใหม่นะคะ ก็คือเอาเข้ามาอยู่ในบ้านเลย แล้วบ้านก็พื้นที่ค่อนข้างกว้าง น้องแมวเขาเดินสำรวจไปมานะคะ แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกหลงทางได้ แล้วทีนี้ก็หาทางกลับไปที่นอนตัวเองไม่เจอ หากระบะทรายไม่เจอ หาถ้วยน้ำถ้วยอาหารของตัวเองไม่เจอนะคะ อันนี้ก็จะทำให้รู้สึกยิ่งกลัวยิ่งกังวลไปไปใหญ่นะคะ เขาก็จะร้องนะคะ การป้องกันก็คือถ้าเรารับเขามาเลี้ยงใหม่นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ย เราควรที่จะจำกัดบริเวณก่อนให้เขาอยู่ในที่ที่ไม่กว้างมากนะคะ พอเขาเริ่มปรับตัวได้ก็ค่อยเปิดให้เขาไปสำรวจที่ใหม่ๆนะคะ เขาก็จะเริ่มชิน ก็จะลดปัญหาเรื่องการร้องแบบที่เขารู้สึกกังวลหรือหลงทางได้นั่นเองนะเหตุผลที่สามนะคะ เป็นเหตุผลคลาสสิกเนาะ ก็คือเขารู้สึกหิวนะคะ ก็เหมือนลูกคนแหละ ก็คือถ้าเขารู้สึกหิวเราไม่ได้รับอาหารมาตอบสนองความต้องการของเขา เขาก็จะร้องนะคะ ทีนี้เนี่ยน้องแมวปกติเขาจะกินอาหารเนี่ยทีละน้อยนะคะ แต่บ่อยๆเนาะ บางทีเขาเริ่มกินอาหารตอนอายุประมาณ สี่ สัปดาห์ ห้า สัปดาห์นะคะ เจ้าของก็คือบางคนอยากจะให้เขาแบบกินอาหารเป็นเวลา นอนเป็นเวลา เล่นเป็นเวลา คืออยากจะฝึกเขานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะคะ ก็คือตั้งตารางสเกจดูมาปุ๊บ รู้สึกว่าอ้าวทำไมลูกแมวของเรารู้สึกร้องหิวอยู่ทุกวันเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูและมาปรับนะคะ ให้เข้ากับพฤติกรรมของเขานะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือดูว่าเขาชอบนอนเวลาไหน ชอบเล่นชอบกินเวลาไหนนะคะ เราก็ปรับตารางใหม่ให้มันถูกนะคะ ก็จะลดอาการร้องหิวได้ เหตุผลที่สี่นะคะ ก็คือรู้สึกอยากขับถ่ายนะคะ น้องแมวที่เริ่มใช้กระบะทรายใหม่ๆนะคะ ก็คือเขาอาจจะยังขับถ่ายไม่เก่งนะคะ ทำให้เวลาที่เขาจะอึหรือฉี่เนี่ยเขาอาจจะร้องนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกปวดท้องหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาร้องแต่เขาอึฉี่ได้ตามปกติยังร่าเริงสดชื่นดีปกติอันนี้ก็คือไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเขาร้องแล้วก็เขาก็เข้ากระบะทรายบ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรออกมาอึไม่ค่อยได้หรือไม่ค่อยเห็นน้ำฉี่ออกมานะคะ แสดงว่าเขาอาจจะเริ่มมีปัญหาว่าเขาอึฉี่เองไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเราต้องไปช่วยกระตุ้นก่อนนะคะ โดยใช้สำลีชุบน้ำนะคะ เช็ดไปที่อวัยวะเพศหรือว่าทวารหนักนะคะ เพื่อกระตุ้นเนาะ แต่ถ้าเราทำการกระตุ้นหรืออะไรแล้วเนี่ย ยังไม่มีอึออกมา ยังไม่มีฉี่ออกมานะคะ อาจจะต้องพาไปพบคุณหมอแล้วนะ เพื่อตรวจดูว่าเขามีความผิดปกติหรือป่วยอยู่หรือเปล่านะคะ อย่างเช่นท้องผูกไหมนะคะ หรือว่ามีปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบอยู่ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะเหตุผลที่ห้านะคะ ที่ทำให้น้องแมวร้องนะ ก็คือเขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยเขาร้องแบบเสียงแหลมแบบดังขึ้นมาเลยนะคะ แสดงว่าเขาน่าจะปวดหรือเจ็บตรงไหนอยู่นะคะ ที่เจอได้บ่อยก็คือขาติดซี่กรงนะ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือว่าบางทีเนี่ยเดินหมุนตัวผิดท่านะ แล้วก็เหยียบหางตัวเองก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเจ้าของได้ยินเสียงแบบนี้นะ ก็ควรที่จะรีบไปดูเขา เผื่อว่าเขามีอะไรที่ต้องให้เราช่วยนะ แล้วก็ถ้าเผื่อเป็นอะไรที่รุนแรงเราจะได้ช่วยเขาทันนั่นเองนะคะ ต่อมาเหตุผลอันสุดท้ายนะคะ อันที่หกนะคะ เขาร้องเพราะว่าเขารู้สึกไม่สบายตัวหรือว่าเจ็บป่วยอยู่นั่นเองนะคะ น้องแมวที่ป่วยเนี่ยเขาจะร้องแบบเสียงเบาๆ เสียงเศร้าๆนะคะ หรือบางตัวเนี่ยจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่น ซึมนอนหมดแรงนะคะ ไม่กินอาหารนะคะ หรืออาจจะมีจาม มีน้ำมูกน้ำตา ท้องเสีย หรือว่านอนปวดท้องขดตัว ก็มีโอกาสเจอได้นะคะ หรือบางตัวนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ร้องให้เราได้ยินก็ได้ เพราะว่าเขาอ่อนแรงมากจนแบบร้องไม่มีเสียง หรือว่าไม่มีแรงจะร้องก็ได้ ถ้าเราสังเกตเห็นอาการแบบนี้นะคะ เราต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อให้เขาตรวจวินิจฉัย แล้วก็รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ เพราะว่าน้องแมวตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานเนาะ ถ้าเขาเป็นหนักจะเจอได้ว่าเขามีโอกาสที่จะมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนาะ แล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะเอาเป็นยังไงกันบ้างคะ หก เหตุผลที่เจอได้บ่อยว่าทำให้ลูกแมวร้องนะคะ ลองไปปรับใช้แล้วก็ไปสังเกตลูกแมวของตัวเองที่บ้านดูนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่เขาร้อง เราจะแก้ไขแล้วก็ป้องกันยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ลูกแมวทุกคนสุขภาพแข็งแรง คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย